Well away.
Sit down lah.
โอ้ยนู่นเล่ก็ขึ้นไปได้ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ ขึ้นไปนั่งเป็นพระสามทางจังอยู่ข้างบนนะ
From the ray, can take photo here not?
แคนสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลานหินงามนะคะลานหินงาม ก็อยู่ไม่ไกลจากสุดแผ่นดินเมื่อกี้นะคะ ทุกคน เมื่อกี้คลิปยาวไปหนูก็มาต่อตรงนี้นะคะ ลานหินงาม100 เมตรนะคะ ไปขึ้นไปด้วยกัน
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that.
มอ หินมอหำตั้งนะคะ <laughs> หิน ฟีฟ่าเวอร์ขับ นี่ไปทางนี้
Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd.
หินทำมอง เป็นทำมองไง อ๋อ นี่เป็นรู หินทำมอง
Guess I'm a little unconventional. So call it what you want it. 'Cause when I leave you like that, it's like every time I settle down, I turn around and want what I had. I had.
หอบแล้วใช่ไหมแก้ว
หนึ่งสองสาม
Put your heart in my hands. But if you give me just a little time, I'll show you something
หินปราสาท
Like that everywhere like that. Oh.
never had.
หนึ่งสองสาม
Can't tell if I love you right back.
โอเค
โอ้ตรงนี้เย็นว่ะ เย็น
They say cooling, they say cooling there. You want to try to sit there? หินปราสาท
อ๋อมันเขาเรียกว่าเกิดการกร่อนของหินเฉยๆ
อืม
คือตรงเนี้ยมันเป็นแผ่นเดียวกันแล้วก็มันกร่อนไปตรงนี้
Castle Walk.
เด็กน้อยมาบอกรักกันเลย
อืม
ผมชอบปีหนึ่งรัก น้องปีสอง
อืม Somebody lighting the fall in love inside. <laughs>
ดูจบ
มันจะเป็นแบบ
Come on.
แล้วเห็นซีซ่าที่แบบ ซีซ่าเวอร์
Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little, guess I'm a little. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional.
นี่เห็นแม่ไก่ยักษ์นะคะ รูปลักษณะของเขาก็จะเหมือนไก่นะ นี่ ก็จะพามาดูหินหำตั้งนะคะ <laughs> มันเป็นยังไงหินหำตั้งเนาะ นี่ หินแปลก โอ้ ลูกไหลนะทีหลัก <laughs> หินหำตั้งนะคะทุกคน
You say that I'm psychotic, but then you like it like that.
เฮ้ยดีน่าดอนลันนะ
It's like every time the conversation changes, and I want you right
Who go up so far?
นู่น
back.
น้องชายนูนะคะ ขึ้นไปอยู่บนยอดแล้วนะ
Say that I'm hypnotic, and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what
ขึ้นไปไกลเลยอย่างไว
I have.
This one look like this one.
อย่าแฮนด์ล็อกลูกไหลแฮนด์นะ
No, look like this.
ถ้านิ้วก็อันนั่นก็จะเป็นนิ้วโป้งพี่แหละปอมปอม
There, brother.
จะพาทุกคนขึ้นไปชมวิวข้างบนนะคะ ว่าจะเห็นหมู่บ้านไหม จากกล้องโทรศัพท์ไม่น่าจะมองเห็นชัด แต่เดี๋ยวลองดูนะคะทุกคน ที่นี่อยู่ไม่ไกลจากสุดแผ่นดินนะคะ ก็เป็นทางผ่านที่จะขึ้นไปสุดแผ่นดินนะคะ แล้วก็จะเลี้ยวซ้าย แต่ถ้าลงมาจากสุดแผ่นดินเราก็เลี้ยวขวานะคะทุกคน จะเป็นกลุ่มหินเล็กใหญ่
Yo.
นี่ ดิสเล่เถอะ ต้องเดินขึ้นฝั่งซ้ายจะ ไม่ชันมาก เคยมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กแล้วเนาะ ก็ ยังไม่ได้ทำคลิปแล้วครั้งนี้ก็มาทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ฮะ
You go up there, take a photo.
นี่นะคะ หินสวยนะคะ อึ๊บ อึ๊บ นู่น ฝั่งโน้นนะคะ น้องเคย <laughs> เดี๋ยวหนูจะพาขึ้น ไปข้างบนอีกนะคะทุกคน ขึ้นได้ไหม โอ้ โอ้ ขึ้นมาจนได้ ไอ้นายถ่ายรูปสองคน เอาวะ <laughs> นี่ขึ้นได้ไหม แค่นั้นน่ะ หาทางขึ้น ฮัลโหล Are you okay? <laughs> นี่นะคะ เป็นวิวข้างบน เฮ้า ส่งวิน
Sit down lah.
สเกโอ้ยนู่นเล่ ก็ขึ้นไปได้ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ ขึ้นไปนั่งเป็นพระสามทางจังอยู่ข้างบนนะ
From the ray, can take photo here not?
แคน เห็นหมู่บ้าน แต่ไม่รู้ว่าหมู่บ้านอะไรนะคะ ข้างล่าง แต่ในโทรศัพท์ไม่รู้จะเห็นไหม นี่นะสูงมาก
นี่เลย
ฮะตีมาใกล้ๆ
Take imo so. Ready? แต่ที่มันจะ
เล่ action
1 2 3
ไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างแล้วนะคะทุกคน
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd.
เจ็บ หัวเข่าเลยนะคะทุกคน
I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional.
ค่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิป เขาหินงามนะคะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิป นี้ก็หนูก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวหนูด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะดูว่าหนูจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อนะคะในชัยภูมินะคะเพื่อนๆก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย